สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการจ้วงปู่เจ้า EP ที่หนึ่งนะคะตอนนี้
EP หนึ่งนะคะ
ใช่ตอนนี้เราพากัน
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
กินปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ชื่อร้านว่า
เจ๊ที่ร้านอะไรอ่ะ
นึกไม่ออกครับ ชื่อร้านอะไรวะ อะไรวะ มาชิตะอะไรวะ บาร์บีคิว
แก้ว
อ๋อ
อันนี้ต่อชื่อร้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงอะมึงอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ไม่กัน
โบ๊ะบ้ามาก EP แรกก็โบ๊ะบ้ามาก
มาชิตะบาร์บีคิวท่านนี้นะคะ คุณเทค่ะ
อืมตายแล้ว
EP นี้เป็น EP แรกที่ลากเข้ามาได้นะ
อ่ะอันนี้ชื่อคุณเทค่ะ
เสียโรเจอร์
ไม่ใช่เทย่านะ เทเก่งนะ
เจ๊เก่งจริง
จริง ๆ แล้วเราควรจะถ่ายตอนที่แบบมีอาหารเยอะๆนะคะ แต่ด้วยความที่แบบ
ความกระหายอ่ะ
ความเหือดกระหายอะอืม
ๆหิวจัด
หิวนะ หิวจัดหรือจัดว่า
ใช่
หิวจัด
จัดว่าหิวอาตักค่ะตัก
กินอย่างเดียว ไม่พูดอะไรเลยเนาะ
มันพูดแล้วค่ะแม่
เขาบอกว่ามันเสียเวลาห่อ สีเล็บเป็นสีชมพูกับสีผักสีเขียวเข้ากันมากเลยค่ะ นึกถึงใส่ลุงขนมใส่ลุง
เริ่มเลยค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
รู้สึกค่ะ
อืม เด็กคนนี้กินผักเก่ง
สรุป ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
เรื่องปู่เจ้าค่ะ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่มาชิตะ
นาทิตา
อ่า มาชิตะ
อ่า
กินเยอะๆนะคะ
นานๆทีจะได้กิน
อืมแบลไปอีก คุณคุณนตีคุณดูหิวนะคะ
อ๋อไม่พูดแล้ว
ฉันกำลังเบ happy กับการกินนะคะ
อืม กินเยอะๆนะคะ ดิฉันเห็นคุณทานได้เทได้ เอ้ยไม่ใช่ดิฉันเห็นคุณทานได้ฉันก็ดีใจค่ะ
อืม เห็ดแทบก็เด็นนะคะคุณเห็ดแทบพุ่งอะค่ะ
โดยดิฉันเห็นดิฉันเห็นคุณเทได้ดิฉันก็ดีใจครับ
ช่วงนี้ร้อนๆนะคะ
สงสัยนั่งใกล้เตาว่า
อ๋อแล้วไม่เผา
ร้อนเผาถ่านอ่ะ
ก็กินหมดนะคะ กินเกลี้ยงมากเลยดิฉันมากินข้าวกับคุณเทย่านะคะเอ้ยไม่ใช่เทเก่งนะ
ค่ะ
เจยะเจเก่ง
เทย่าเทเก่งนะคะ
ดิฉัน
ก็รายการจ้วงปู่เจ้า EP หนึ่งก็จบลงเท่านี้นะคะ
ช่วงปู่เจ้า EP หนึ่งก็จบลงแล้วนะคะ
EP หนึ่งและ EP สุดท้าย และ EP สุดท้าย
อุ๊ยเวนเอ้ยเวนเอ้ย
ตอนนี้ก็คือได้ออกมาจากร้านปิ้งย่างเกาหลีแล้ว พี่ดาวบอกว่าจะพาไปดูดนตรีสด
เนี่ยค่ะดนตรีสด
สดมาก
สดสดมากค่ะ เพราะว่าเขาแสดงเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว เราเรามาสายนะคะ เออปังมากค่ะ
ยังไงยังไง
แต่เหมือนเราได้ยินเสียงเพลงจากฝั่งนู้นนะ
ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันปลอมมากอะ
นี่อันนี้เป็นร้านยำจานละยี่สิบ
ไหนอะอ๋อเนี่ยเหรอ ยำจานละยี่สิบ
แต่เราได้ยินเสียงดนตรีฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นหม่าล่านะคะสิบบาททุกไม้ค่ะ ตามหาเพลงไม่เมื่อกี้เราบอกเราได้ยินเสียงดนตรีสดจากตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
พอดีน้องบอกว่า
ก็เรากำลังจะอ้อ
น้องบอกว่าอยากดูเสื้อผ้าเราอ๋อ
อะไรดาจะพาอ้อไปดูดนตรีสด
อ๋อดนตรีสด
สรุปดนตรีสดอยู่ในซอยเธอพา
ค่ะ อยู่ร้านเสื้อ
เราเจอแหล่งแล้ว
ค่ะ
อ่า
ร้านนี้เลย
เพลงมาจากร้าน ไม่ใช่
น่ารักทั้งนั้นเลยคุณค่ะ
เอาแล้วแหละ ลงแล้วหนึ่ง ตอนนี้ชาวจ้วงอยู่ที่ร้านเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้านะคะ
ร้านเสื้อผ้าร้านใหม่ด้วยเขาบอกว่าเพิ่งมาเปิดเมื่อวานได้แล้วกางเกงหนึ่งตัว
จะซื้อแว่นนะคะ แต่เขาไม่ขาย
อ่าไหนแว่นอันนี้
เราจะซื้อแว่นมาร้านเสื้อผ้าแต่เราจะซื้อแว่นนะคะแต่เขาไม่ขายนะคะ
เขาบอกว่าราคาตามป้าย
เพราะเขาบอกอันนี้มอง
ตามป้าย
ไหนเท่าไหร่
ป้ายนี้
นี่ค่ะ
อยู่ป้ายนี้
พลิกซ้ายพลิกขวาเป็นคนบางซื่อค่ะ
นี่อยู่ป้ายนี้ค่ะ
อุ้ยแรงมาก
อ่าถูก คุณอาริดาถูก
คุณอาริดาถูกนะครับ
ใช่ป้ายนี้ได้นะคะ
ชนะแคมเปญนี้ไป
แล้วตีแล้วตีเราต้องเขียวตรงเหลืองเว้ยกี้ตะกี้เราชอบกางเกงตัวที่อยู่ในหุ่นนะคะ พี่เขาบอกว่ามันเลอะโกโก้ฉันก็พยายามดูโกโก้อยู่ค่ะแต่ฉันไม่เห็นรอยโกโก้เลยค่ะ
คุณแพรวเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นค่ะ
เขา
ซูม
เกลียดหมด
ซูมเจ้าถิ่นอ๋อ
เจ้าจริง
เนี่ย หัวไวบอกแล้ว
ไหนล่ะไหนคนไหน
ลูกสาวก็เทย
เอานู่นเหรอเอา
นู่นแน่สีน้ำตาลอุ๊ยโอ้ยเยื่อแตกแล้วช่วยได้ โอ้ยเยื่อแตกแล้วช่วยได้ ทุกคน
ตะกี้พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าน้องแม่เจ๊ตัวน้องสีน้ำตาลแล้วก็เลยแบบเอาโป๊ะหนึ่ง
อ้าว
ไม่อยากนั่งถามเขาซิมันนี่ปิดกี่โมง
อ่ะเราไปถามน้องก่อน
นั่งเมามอยปะล่ะไปค่ะคุณละตี
อุ้ยดีใจอ่ะ
คนน่ารักไปไปไปชื่อร้านเคบับชีสปิดห้าทุ่ม เอาไง
เออปิดห้าทุ่ม
นั่งได้ถึงแล้ว นั่งได้ถึงกี่
แต่ตอนนี้เราเราปัดไม่ได้แล้วนะน้ำแข็งหมดร้านเลยสี่ทุ่มครึ่งครึ่งชั่วโมงอะปะล่ะ
โต๊ะสาม
มาแล้วมาสั่งแล้ว
ยังไงคะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ ถึงไหนคะ
แพรกษาค่ะ
แพรกษา
นี้ได้นะ รอบหน้ามานั่ง แรงมากเลยนะ
ไอเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ เอ
ไป
มาแล้วอ่ะ
อุ๊ยชอบเพลงนี้
เอ เอ เอ
นิ่งนะแพลวได้ปะ
ได้อยู่
นี่นี่คนเนี้ย นิ่งๆเงียบๆนี่
เอ้ยเข้าตัวเองอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยก็ต้องคนนี้
เอาไอ้วกมาที่หนูอ่ะเจ๊งานรักยิ้มมางานรักยิ้มมา
เออ งานรักยิ้มก็มานะคะ
เก็บไปกำลังจะสวยอยู่เลย
มารักยิ้มมา
แม่ไม่บอกทำไมมันบอกใหญ่ขนาดนั้นเมื่อกี้เนี้ยนึกว่านึกว่าแอ่งน้ำ
ไม่ได้เหรอ ชีสมันเป็นชีสที่แบบ ที่มันอยู่ในบิ๊กซีปะ
อ่ะให้คุณแม่เอาประเดิมก่อน
เจ๊กินก่อนเลย หนูถ่ายก่อน
อืม
พร้อมกัน ไป ดูหน้าน้อง น้องทักครับ
วิตามันดุว่ะ
ทักครับ นี้นะคะ จ้วงปู่เจ้าก็กำลังเดินทางกลับปู่เจ้ากันแล้วนะคะ
ม้าแตกแล้วเนี่ย
เป็นเวลา
กี่โมงนะ
เฮ้ย ออกไม่ได้
จบแล้วแม่
เฮ้ย อ้าว
รอดรอดรอดได้ไหมทรงเขารอดได้บ้าง
ยังไง
เขามีทางเขามีทาง
มากนะคะ
ชื่อชื่อชื่อเพจอะไรนะ
ชื่อเพจ
ช่วงปู่ช่วงปู่เจ้า
จ้วงปู่เจ้า นั่ง BTS ประมาณสี่สถานีป้าหรือห้า
ประมาณสิบนาทีเนาะวันนั้นที่เรากะเวลา
สิบนาทีเองแป๊บเดียวค่ะ
งานยากแล้วก็จ้วงชื่อเอ่อจ้วงอะไรวะจ้วงปู่เจ้า จ้วงปู่เจ้า
นี่รายการพวกเราเองนะ
นี่รายการพวกเราของสามสาวปู่เจ้านะคะ เดี๋ยวจะเกิดขึ้นนะบันนาวนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็น EP แรก Yo What's up
เราไม่มีการเตรียมตัวใดๆ
ไม่มีการเตรียมตัวค่ะ เป็นการพูดสดและเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดตลาด
เรียวร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือภาพรวมตลาด
เดินทางมาสะดวกนะคะ
สะดวกมากลงบันไดนี้แล้วก็ตรงไปเลย
สถานีแพรกษาค่ะแพรกษา
นะ
แค่กระสือสือแค่กระสานี่ค่ะป้าย
กระสา นี่เลยสถานีนี้ บัตรฟรีนะคะสำโรงถึงเคหะยังฟรีอยู่อ้าวอาริดาวิ่งหนึ่งไม่รอใครใด
สุดท้ายเลยค่ะคุณ
ๆ โอ้เย็นอะ
ดูสีแมสเขาด้วย
แมสหวานหวานๆน่ะ
หวานหวานๆแม่
ใช่แบบดูออกเลยอะอันนี้หวานกว่าปะอันนี้
เขาจะเอาแมสเด็กให้เราอ่ะงงมาก
เพราะว่าเราดูหน้าเด็กไง
ไม่ใช่เขาแกล้งเรา เอาคุณวิดีโอเหรอดิฉันแอปท่าแบบเด้งตูดนานมาก
ใช่
คือดิฉันยกตูดนานมากค่ะดิฉันดิฉันก็เข้าใจว่าคุณถ่ายรูปฉันก็แบบเนี่ยทำท่ายกอย่างเงี้ยอ่ะงงมาก
ฉันเมื่อยแล้ว ใช่ค่ะ ดูออกเลย